อ่ะกราบทักทายสบายดีสวัสดี FC หมดทุกคน เฮากะกินข้าวยาแล้วก็บ่ได้เซาพักเลยทุกคนเลย กะมาลัดหมูที่ทีมงานพวกเฮาบ่คือมาลัดนะ ซุมเฮามาลัดหยานเตอร์ทุกคนเลย นะซุมเฮาก็มากัน5คนเลย เอามาไปต่างไปหาเลาะได้ เสียงเขาเจ้ากับทีมงานพวกเฮากะ เขาเจ้ายังด่านหาห้อยเสียงเอิ้นกันอยู่หลุบนี่ทุกคน อยู่หลุบภูนี่เอิ้นกันโวกวากโวกวาก เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันนะ เฮาไปลุ้นกันว่ามันสิได้พี่เลย เฮากะ บ่ได้หวังไปเลยดอกทุกคนเลย บ่ได้หวังไปเลยดอกหมูมันลิ้นแล้วทุกคนเลย เฮิงๆเห็นเลือดเทื่อนึง เฮิงๆเห็นเลือดเทื่อนึงมันห้ามมันมาแต่ดง ดงแค่ไม้ในพานพวกเขายิงว่านนี่นะ ได้ยินเสียงเขายิง แต่มันห้ามมันมาด่านลงมาลูกผู้ทุกคน ลูกผู้ ทุกคนเอ้ยเฮาลงมานี่ก็ได้ยินเสียงหมากับเจ้า เห่าอยู่ทางหลุมนะเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งทุกคนเลย จะมันเห่าหมูหรือเปล่า เฮากำลังลงไปเห่าสุดเสียงทุกคน อ่ะทุกคน เฮาได้ยินเสียงทีมงานเฮาอยู่เซิงนะ เจ้าว่าเขาได้แล้วทุกคนเลย เสียงปืนกับเจ้ายิง นะเสียงเจ้าลงน้ำ ปุ๊บทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อน นะ เขาเจ้ายางลงน้ำอยู่ปุ๊บ เสียงเขาเจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อนว่าเขาได้บ่รู้นั่นเลยทุกคนเลย ได้ยินเสียงปืนเขาเจ้าเตะวาดหนึ่ง อ่ะทุกคนเลยเฮาก็ได้มาพบทีมงานเรียบร้อยทุกคน มากะหมู่กับเขาเจ้าปลาเลยเอาห้อยไม่ได้ทุกคนเลย ขำแล้วเขามันขำแล้วก็เย็นผีแล้วเขายอมปลา เอามาเฮาว่านี่มันเอาห้อยบ่ได้เขาก็เลยปลา ทีมงานมันย้อนนะทุกคนกับทีมงานมันงิ้วก็ ยกเลิกเตะเนี่ยเตะหยายนะ ทีมงานมันงิ้วเขาก็หึ้นพูนมันย้อนเขาก็ มือพวกเมื่อกี้นี่ประมาณ 6-7 คนทุกคนนะ เฮาก็สิไปหาแล่นต่อทุกคนหาลัดแรงนะ ตะก้าวบังมาเอาหมูเมื่อกินบัดคักๆทุกคน พันมีได้ซ้ำไปปุ๊บ ทุกคนเฮ้ย ป้าตัวเฮ้ย ยังเหม็นอยู่ ยังเหม็นขี้เหนียวโทษสินะทุกคน ยังกลิ่นเหม็นอยู่ทุกคนเลย กลิ่นเหม็นขี้เหนียวโทษสิ มาก็จะไปทั้งนี้ไปซ่อ พี่ลึกหลีทุกคนเลย บ้านเมืองหมู่อยู่แถวนี้นะขี้ตุ่มยังเป๊ะอยู่อันนี้นะ นี่มาเบิ้งพี่เฮ้ยมาเบิ้งพี่ ขี้ตุ่มยังเป๊ะอยู่มันเป๊ะอยู่อันนี้นะเมื่อเงี้ยนี่ตอนเรากินข้าวนี่นะ ตอนสำคัญนี่นะ
ส่วนตีห้องจะไปยกคน มันพุ่มบวกนี่นะเชียวมันนั่งนี่นะ
นะ นะ
นี่มันพุ่มบวกนี่เชียว
โอ้ อยู่นี่ มันแม่โบกอยู่นี่เฮ้ย โอ้ โหทุกคนเลย หาผมดู ปาโต
เบาไอ้ปุ้ง
มันยังมีท่านได้แมบซ้ำนะ มันยังมีท่านได้แมบซ้ำเห็นว่ามันได้ยินรหัสคนแล้วนี่นะ มันทันได้แมบซ้ำนะ
ฝึกดีนะเบา
ตัวเบิ้งดู
ถึงมาไอ้เบาอยู่นี่กกมาย่า
มันไปทางนี้แล้วนี่นะ มันไปทางนี้แล้วนี่มัน
มันเข้มมันเข้ม กกไม้นี่เฟิกโลดดีนะ
ลึกเลยทุกคนเลย
โอ้ใจ
มันมาอีกกงไม้อันนี้ครับ ทำแล้วทุกคนเลยพวกเฮาก็เยอะโจะเลย มันมีท่านนะมันเลนเลย ห้อยหมูนะมันเลนเลยทุกคนนะ เลนซักลงพวก เดี๋ยวมื้ออื่น จังสีไปลัดเบิ่งต่อมื้ออื่นเสาร์ก่อนทุกคนเลย วันนี้ก็นายพรานก็จะขึ้นแคมป์เลย เบิ่งห้อยมันเลนลงมาเลนมาแต่พุน ป้าตรงนี้ คุณนะ มันขามก่อนทุกคน เอาไว้มือหน้า กลับแคมป์ก่อน มันมีโถหมดหมูลายเลย อ่ะทุกคน เฮากะ ขึ้นมาแล้วทุกคนเคยฮอดด่านแล้ว ป่าเฮอบะม่อนกับอันเซี่ยวเพิ่นไปหายิ่งลัดแรง ส่วนในพานขึ้นมาแล้ว นำหมูกับมันมีได้ทุกคนเลยมันขามก่อนมันหลายโตหมูจากซิเลอซิยาห้อยนะนะหมูมีที่อึดทุกคนนะ มันดูดหากินนะหมูที่อึดแต่ว่า มันมีเห็นหมูแต่ซื้อ เห็นแต่ห้อยทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาก็รอลุ้นเขาบะม่อน กูแหละว่าเขาได้สิได้เฉลยนั่นรอบแรกนี่ ระหว่างที่เฮาขึ้นมานี่นะฮอดด่านแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้เฮาอยู่พุ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่ามันเฮาไปเลยนะ ยังเสียงได้ยินเสียงเฮางงๆ มาฮอดแล้วทุกคนเอ้ย มันซ่องไม่เห็นทุกคนเอ้ยยันเล่นน้อย มาก็เงียบชั่วโมงจะเงียบเนาะจะ ไปเลยโกกเลยจักมันเฮินก็ มาก็ มันหาบ่เห็นทุกคนเอ้ย อย่าเป็นเล่นน้อย เขาบ่ม่อนก็เห็นตัวหนึ่งเต้นเฮินอันเลนเฮินกงไม้อยู่ด้วยฮะนะคือๆกันนี่เลยอยู่ด้วยนี่นะแอนกันว่าอ้ำอีตัวหนึ่งเลนเฮินไปแล้วเฮาโกนเพิ่นไปเบิ่งอยู่หั่น ในผ่านว่าสิเบนเบิ่งนี่สิก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งเขาว่ามันเป็นตาเอาได้บ่ มันเฮาโกนทุกคนเลย เมื่อหาบ่เห็นทุกคนเดี๋ยว เฮาไป สมทบเขาก่อนว่าเขาเอาเขาขึ้นไปเอาบ่หรือว่านี่ละ มันเฮาโกน โอ้ย
บ่อันมันเห็นอยู่ไก่นะพ่อตา
กับแก
ลี ลีมันคอยอยู่ไก่กับแก
กับแกโอ้บ่ม่วน ตาฟังเยอะ
<laughs> เท่ากันได้เดี๋ยวฉันเท่าครับ เริ่มนะ
บ่ม่วนเพิ่นเห็นกับแกผมเอาเล่นทุกคนเลย นะ
หาฟ้างเยอะ
เออ โอ้ย ตาฟังเยอะเห็นแกบ่เล่น พอเดี๋ยวลูมไปเบิ่งจนหมด ไปครับเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นเป็นกับแก ซุมเฮาไปรอบแรกเนี่ยซุมเฮาไม่ได้ไปเลยทุกคนเลย มีมานทุกคน หาน้ำหมูก็คือว่าแล้วมันมีได้ มันขามก้อน มื้ออื่นน้ำต่อทุกคน อ่ะทุกคนเฮาก็มาฮอดทับแล้วทุกคนเลย
เหรอโบราณโหนะหมูได้ขึ้นได้
แล้วก็ แนวใดเฮากับมื้อนี้ก็มีแนวใดคือว่าแล้วทุกคนเฮาการน้ำห้อยทุก
ประทัดแล้วก็มีล้างเถอะ มีได้ <laughs> คือเก้า
การน้ำห้อยนะบ่มีเวลาไปแนวอื่นก็เลยมีได้ไปเลยทุกคนเลย มันขำก้อนแล้วก็อีกอย่างหนึงกับหมูมันหลายโตห้อยจักห้อยเลอห้อยยาทุกคนสวนซ้านกัน ขำก้อนทุกคน เฮาก็มาหาก็มาฮอดทับนะแวะทำธุระอยู่หูด่านฮะ เฮาสิกินของเก่ามื้อนี้ทุกคน นี่
อาหารเดิมวันนี้
ของกินกินของเก่า ของกินบ่กินมันก็เน่าของเก่าบ่เล้ามันก็ลืมนะต้องกินมื้อนี้ คนนะ
โอ้ตัวนู้น น้ำขี้ควายอยู่เถอะ
เดี๋ยวไปหาอาบน้ำอาบในก็
สิเลย
บ่ม่อนจกห่ำโอ้ย
บ่แม่นนะ
บ่ม่อนจกห่ำ
ตุ้ม
โอ้ยสวยแล้ว
จะเยอะไปคันลาบกระเหาะได้เนาะ
สวยแล้วบ่ม่อนระวังอย่าเฮอกินนะ ฮะเซลกับล้วนๆเลยโอ้ย กองในผ้านี่ไปทั้งเริ่มมานะท้อห่ำทุกคนนะ
บ่แม่นกล้องลูกจิต กล้องลูกจิต
กองโลกจิต เฮาก็หาอาบน้ำอาบในก่อนทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิมาหาให้กินข้าวกินข้าวแลงจังเว้ากันใหม่ อาบน้ำแล้วแล้วทุกคนเลยนี่
เดี๋ยวนี้ก็ไต่มาหมด
นายพรานก็สิมาเฮ็ดกินเมนูมื้อนี้ก็ ว่าสิคั่วนกทุกคนเลย คั่วนกอันนี้ นกกระบาทุกคนเลยมันยะเว้านะจนหลังเริ่ม มันนะตอนย่างนี่น้ำมันญาติเฮอ้อจนเมิดสีดาอย่างว่านะจนมันจนเฮอ้อจน ยังเหลือ1% จาก100% นกกระบานกปากกว้างนี่ เอามันโกมเอาหมดบ้าน ปะเพิ่น เราสิเฮ็ดโคจัก2ตัว3ตัวนะกาอิ่ม
ฝักนกแห้งเนาะ
เห็นบ้านสังหารมึงบ้านนี้
ขีดบ่ โอ้ได้สองขีดเลย ตบมือ
ทุกคน ที่แกงเอาบ่แกงโค
คั่ว
ตัวนี้นะ
โคนกแห้ง
ก้อยแค่นี้คือว่า
บอเซอร์อย่ากินเลยก็ได้มันสุกเลย
ก็ไฟเพื่อนี้ไฟสมอนนี่ เดี๋ยวก็โดแท้
เอาซื้อน้ำร้านนี้นะ เซอร์โรเล่มันสุกแล้วนก
เอายามันไหลเอาเลยเซอร์
เซอร์โรนกมันสุกแล้วนกอะ
เออเซอร์เลยก็ได้
ครัวพร้อมน้ำ
พอได้จำ
เป็นในเรื่องร้านนี้นะแท็กซี่ ซีมแล้วปะ ให้ผ่านขอซีมมันก่อนทุกคนปลดแล้วได้ อีกน้อยก็สิปรุงเพราะว่าจะเอาแกงเห็ดเพิ่นจะแกงเห็ดเปาะได้ เอาจะแกงเห็ดเปาะตืบแน่
เติมไปได้
มื้อบ่ตืมนะ มันจะเข้มแล้ว เอามันจะเข้มนะ เห็ดเปาะอยู่พูดทุกคนเลย ในถ้วยหนึ่ง บ่าวผู้ไทยเพิ่นเก็บมา
ปักปงเนาะ
ปรุงเลยก็ได้
เขาให้แล้วก็หม้อแกงเห็ด โย่
ความเปิบมันจะแล้วซาดมันนี่เนาะ
นอน
จะมอละ
ความแล้วแล้วก็นอน
มันกินความแล้ว
หาใบตองมานะ ยังอ่ะนะยังอ่ะเอามาจี้ไหมนะติงด้วยด้วยอยู่ เอามาจี้ไหม หอมตดโทษ มาแกงเฮ็ดบัดนี้ หมอ
เธอบ้าผู้ไทยจัดการและแกงเห็น <laughs> โซฝีมือด้วย <laughs>
พอแล้ว
เห็ดโป๊ะเนาะ
เห็ดปอกกับเห็ดขาวปนกัน
เป็นไงเลย
ครับ
ข้างอะไรเนาะ
แซ่บเลยโหโบยเนาะ
แนวอะไร
เจ้ามาเฮาแล่นอยู่จังบ่นะมันเฮาแล่น
มา เข้าต่ำไม้ทง
มาเด้อเด้อทุกคนเด้อนี่กินข้าวผมพาในพานเด้อ
แหลนเจออันหมูนะวะ
ครัวนกทุกคนเลยครัวนก3-4 ตัว 4-5 ตัว
ถึงมันนี่
4 กับ 5 9
ข้าวตาล
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
รอบก้อนยิ่งงูคาดเป็น3ท้อนอ้อ7 อัน372
ฮะ ออลิงู
372อ้อตรงขนาดเขาว่า
รอบนั้นเขาซื้อ371
มันอ้อ372เขายิงงูคาดเป็น3ท้อน
พิษเป็นได้เดียวนี่
นะทุกคน
มาพระเจ้ามาตัดต้มผัด ตัดจิตทอน
ตอนไม่
แกงเห็ดอันนี้ทุกคน แกงเห็ดเปาะ
ตามห้องกันตามไม่นะ
เฮ็ดนี่แหละแซ่บเห็ดเปาะนะ แล้วเฮาสูตรเฮาเด้ออันนี้
เมาใช่เนาะมีชูคักแล้วแกงเห็ด พอแต่มันยุบ
อันนั้นเมาเห็ด
หาละเมาเห็ดนี่นะ
เมา
ยานเนาะ
จางตำแจ่วรส
เฮาน่ะลงกำในมื้อเว้นนี้ ลงกำเว้าด่านยี่จะเลยลงมาทั้งหมู่แลนลงมา
สิเลอตอนเลาะอันนั้นนะวะ ตอนเลาะไปผู้เดียวนั้นนะ
บ่ตอนมาแอนชูข่าวฟังนั้น ขึ้นไปไกลเติบฟังผมเป็นสิ่งนำ
ไม่ยัง
โอ้ลองเบิ่งมัน
เยอะบ่ซื้อขึ้นมาซื้อขึ้นมา
โอ้
นี่ไปหนาเป็ดๆอยู่
หิววิดวิดวิด
บ่ลัด
มันสวาดสวาดแต่หลุมมันอยู่เฮามันยิงนก
อันแหละ ทักษิณมันนี่มันเลอะเนี่ยไปทางหน้าเพื่อหมดทีมาเพ่งกันเต็กไปหน้าเต็ก
ลัดขึ้นมาแล้วเหรอนะลัดขึ้นมามาตุยเก้าเจ้าแล้ว
อืม
มันขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงอุ้มอุ้มทางหลุมแล้วเลาะลงไปทางที่เฮามา
อืม
เลาะกลับขึ้นไปก็เดี๋ยวถึงเจ้ากลับไป เลาะไปคือเฮาเห็นเสียงนำ แล้วเอวผูกเทิงผูกบนนั้น
โธ่เลยแล้วนุ โธ่
กินลงไปเชิญทางแฟนพุ่นนะ ก็รอโห้ยมันนะ
คือเขายิงนกสองตัว
ห้อยหมูหึง
หุงใหญ่เห็นไหม หุงใหญ่
เอิญจุบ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 อะไรนะ คณะเฮาอยู่ทางนะพูด
เลยตกลาดตัวหน้าตัวนั้น
คือโมนแถวตั้งแต่เช้านี่
เขาลองตู้ใช่บุญ บุญเรียนคิด
ลองเพราะลองหึงแล้วในเรานี่เอาแต่เช้าพุ
ต่างฟังเลยนะ
หืม นี่เว้าพวกสุกเว้าอีไร
เอ็ดไปเสร็จเนาะจะสู้ปะ
สองเฮือ
มันชงเฮ่อปะ
มันโคกกระต่าย
พวกขี้กระต่ายพวก งานอันเป็นคอนเสิร์ตนะนี่ วงน้อยนะวงแบบขับสตรีมนี้ มันยังดังพอที
ไอ้พิมพ์เอ๊ะเบิ้งข้างแงก็ยก
อ่ะทุกคนเฮาก็กินข้าวยาแล้วทุกคนนะ ก็สิหาพักผ่อนเย็ดแอวจักหน่อยก็ ในพานก็บ่มีบ่นอนมื้อนี้ทุกคนนะ นอนรถก็นอนบ่ได้ อันหมดทางหมด มีบ่นอนแล้วบ่ได้นอนนำหมู่ทุกคนนะ
ในพานก็นอนหนังหดอยู่ต่อไป
สมชื่อในบ้านเนาะ
ตัวแม่มันขี้ลืม มาแต่เก้าบ่ได้เคยลืมนะอู่เนี่ยจังเลยจังลืมรอบนี้นะ ทุกคนคลิปนี้ก็ในพานก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปในทุกคนนะคลิปนี้ก็มีมารมากินของเก่าทุกคน มันก็มีมารมีบ่มารทุกคนนะ รอบนี้ก็เฮาก็ พอแต่ได้กินนะ บ่ได้หรือมือบ้านมือเฮือน บ่ท่าลุ้นกันมื้ออื่นบางเทื่อมันมารมื้ออื่นก็มี คลิปนี้ในพานก็สิโจไว้ส่ำนี้ก่อนนะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนเลยไปแล้วทุกคน